สวัสดีครับ วันนี้ตะลุยโจทย์ NL2 Day ที่ 18 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลยนะครับ เป็นผู้ป่วยหญิงนะครับ ได้รับยา MMI นะ เป็นเวลา 1 สัปดาห์นะครับ เนื่อง1สัปดาห์ก่อนมีอาการของ hyperthyroid นะ ก็เลยมาตรวจการรักษาแล้วก็ได้รับการ treat เป็น MMI นะ แต่ว่าตรวจร่างกายนะครับ ก็มีการทำได้ thyroid gland enlargement นะครับ 50 กรัมนะ โดยปกติ thyroid gland normal อยู่ที่ประมาณ 15-20 กรัมนะครับแล้วก็ตรวจ thyroid function test ก็เจอเป็น pattern ของ thyrotoxicosis นั่นเองนะครับผม ก็คือเป็น free T3 free T4 สูง แล้วก็ TSH suppress นะครับ มีปัญหาว่าเช้าเนี้ยหลังจากตื่นนอนขึ้นมาจากเตียงเนี่ยลุกจากเตียงไม่ได้นะครับ อะไรที่จะช่วยป้องกันการอาการดังกล่าวนะครับ หมายถึงว่าอาการที่ลุกจากเตียงไม่ได้นะครับนะก็จะมีกลูโคส มีโพแทสเซียม KCl นะครับ มีpropranolol นะ diltiazem นะโอเคอ่ะถ้าเราอ่านมารู้แล้วนะครับ มันก็ให้มาแล้วคนไข้เป็น hyperthyroidism นะครับ และมีเรื่องของอะไร muscle weakness นะครับนะถ้าอย่างนี้นะครับ ก็เราก็นึกถึงอะไรนะครับโรคของ Thyrotoxicosis periodic paralysis นะครับ เพราะว่ามีอยู่โรคเดียวนะ ถ้าเกิดเรานึกถึงว่าคนไข้มีเรื่อง hyperthyroidism thyrotoxicosis บวกกับ muscle weakness เนี่ยนะครับ ก็จะออกอยู่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยแหละครับนะทีนี้เราไปดูกันครับว่าไอตัว Thyrotoxicosis periodic paralysis เนี่ยย่อก็คือ TPP นะครับ มักจะเจอในไหน มักจะเจอในคนเอเชียนี่แหละจะเป็นผู้ชายนะ หนุ่มๆนะครับ 20-30 ปี โดยมักจะมี trigger นะ หรือ precipitating factor นะ เช่นอะไร เช่น ไปทานอาหารที่มี high carb เยอะๆ นี่ หรือว่าไปออกกำลังกายมาหนักๆนะครับ อาจจะมีstress บางอย่าง infection trauma หรือประจำเดือนนะครับเนี่ยก็กระตุ้นได้นะครับ แต่เน้นคำว่า high carb นิดนึงนะ เน้น high carb เพราะว่าอันเนี้ยมันชอบออกบ่อยนะครับ Pathophysio เนี่ยมันเกิดจากคนที่เป็น TPP เนี่ยมันมี genetic defect เรื่องของ channelopathy อยู่เดิมอยู่บ้างอยู่แล้วนะครับ ร่วมกับมีเรื่องของ hyperthyroid เนี่ย มันก็เลยยิ่งไปกระตุ้นทำให้เกิด hypo K มากขึ้นไปอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไดอะแกรมนะครับ เพื่อเสริมความเข้าใจอีกทีหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ ส่วนอาการก็จะมาเป็น episodic นะ เป็นในหา intermittent นั่นแหละครับ sudden onset muscle weakness นะ ส่วนมากไม่ค่อย pain อาจจะมี pain ได้บ้างแต่น้อยนะครับ lab นะครับก็จะคือเจอ hypo K นะ และก็จะเจอ pattern ของ thyrotoxicosis pattern นะครับ ก็คือ TSH suppress แล้ว free T3 free T4 สูงได้ ซึ่งไอ้ pattern เนี้ยอาจจะเจอหรือไม่เจอเนี่ยก็ได้ เพราะบางทีคนที่เป็นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีตรงนี้ก็ได้นะเขาบอกนะครับ ทีนี้เรามาดูไดอะแกรมกันครับว่าเอ๊ะแล้วมันทำให้เกิด hypo K ได้ไงนะ อันนี้เป็น muscle cell นะครับ แล้วก็จะมี โซเดียมนะครับกับโพแทสเซียม exchanger ตัวนี้นะก็ มีโซเดียมโพแทสเซียม ATPase นะครับผม อ่ะปกติคืออันนี้มันก็จะใช้ความเข้าใจนี้ในการรักษาเรื่องของ hyperthyroid เอ้ย hyper K management ด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร ในคนที่ มี hyper K ใช่ไหมมี hyper K คือ ภายนอกเซลล์หมายถึงในเลือดเนี่ยมี K สูงนะเราต้องการ ในการรักษาหนึ่งคือเราการ shift K เข้าเซลล์ใช่ไหมครับเราจะใช้อะไร ก็จะใช้อินซูลินนะหรือ beta 2 agonist ใช่ไหมครับ หรือว่าพวกของ bicarb อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับที่จะเป็นเอามาใช้ในการ shift K เข้าเซลล์เพราะอะไรเพราะว่า อินซูลินเนี่ยนะครับถ้าสังเกตเห็นมันจะไปกระตุ้น นะครับตัวโพแทสเซียม นี่ครับโซเดียมกับ ตัว โปรตอนเนี่ย exchanger นะครับแล้วก็ไปกระตุ้นโซเดียมโพแทสเซียม ATPase นะครับหมายความว่านี่พอมันไปกระตุ้นปุ๊บมันก็จะทำให้ K shift จากในเลือดเข้ามาในเซลล์นะครับผม นะครับ ในฝั่งนี้ที่มันไป มีได้กระตุ้นของโซเดียมกับโปรตอนที่มันแลกเปลี่ยนกันมันทำให้ โซเดียมเข้ามาอยู่ในเซลล์เยอะพอโซเดียมเข้าอยู่ในเซลล์เยอะมันก็โซเดียมเนี่ยมันก็ไปกระตุ้นทำให้ โซเดียมโพแทสเซียม ATPase ทำงานมากขึ้นเพราะว่าโซเดียมอยู่ข้างในเยอะใช่ไหมครับโซเดียมก็จะสามารถออกไปได้อีกแลกกับ K เข้ามานี่ อินซูลินเนี่ยก็เลยช่วยในการ shift K เข้าเซลล์นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวของ beta 2 agonist ใช่ไหม beta 2 agonist ก็ไปกระตุ้นโซเดียมโพแทสเซียม ATPase เหมือนกันนะกระตุ้น shift K เข้าเซลล์ และฮอร์โมน ไทรอกซีนก็กระตุ้นเหมือนกันนะโดยรวมแล้ว beta 2 agonist อินซูลินและไทรอกซีนเนี่ยก็จะสามารถ shift K เข้าเซลล์ได้ทำให้ hypo K นะครับคือ K ในเลือดต่ำนั่นเอง แถมให้อีกอันนึงนะครับสังเกตเห็นไหมนี่ โซเดียมกับโปรตอน exchanger ตรงนี้เนี่ยครับมันก็จะ exchange แล้วให้โปรตอนออกไปในเลือดใช่ไหมครับ ในบางภาวะที่ร่างกายของเรามี alkalosis คือในเลือดเนี่ยเป็นเบสมากๆเนี่ย มันก็จะมีการกระตุ้นไอตัว channel นี้นะครับเพื่อจะ เอา shift โปรตอนออกมาในเลือดให้มันไปสะเทินกับเบสนะครับเพื่อลดความเป็นด่างในเลือดนะครับ มันก็เลยจะทำให้โซเดียมก็เลยเข้ามาใน muscle cell เยอะเหมือนกันและก็โซเดียมที่เยอะเนี่ยก็จะไปทำให้กระตุ้น โซเดียมโพแทสเซียม ATPase ได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ในภาวะ alkalosis ก็กระตุ้นให้เกิด hypo K ได้นะโดยสรุปตอนนี้มีอยู่4อย่างใช่ไหมอินซูลิน beta 2 agonist ไทรอกซินแล้วก็ alkalosis นะที่กระตุ้นให้เกิด hypo K ได้นะครับอย่างเงี้ยไทรอกซินก็เป็นฮอร์โมนที่จะเยอะขึ้นใช่ไหมในคน hyperthyroidism นะมันก็เลย ในคนไข้ที่เป็น TPP เนี่ยที่มี channelopathy เดิมอยู่แล้ว บวกกับมีเรื่องไทรอกซินที่มาสูงขึ้นเนี่ย แล้วมากระตุ้นโซเดียมโพแทสเซียม ATPase นะครับ มันก็เลยทำให้ยิ่งเกิด hypo K หนักเข้าไปอีกนะครับผม อ่ะดังนั้นแล้วทรีทเมนต์ทำยังไงฮะทรีทเมนต์ก็ ถ้า K มันต่ำโอเค เราก็ replace K เข้า replace K เข้าไปให้ oral ส่วนใหญ่นะให้เป็น oral นะ แต่ต้องระวัง rebound hyper K ได้ เพราะว่ามันเกิด mechanism เกิดจาก K shift ถูกไหมครับ มันไม่ได้ว่า loss K ไป K มันไปอยู่ในเซลล์ ดังนั้นถ้าเราให้ไปบางที ถ้ามัน rebound กลับมาสู่ในเลือด ระวัง hyper K นะ ดังนั้นเราต้องให้ ต่ำๆและ เฝ้าติดตามระดับโพแทสเซียมอยู่ อย่างเร็วๆนะครับ ต้องตามเร็วนิดนึงนะ และหลังจาก replace K แล้วก็ต้อง ครั้งหน้าเราก็ต้อง avoid trigger ใช่ไหมครับ ไม่ให้เขาเกิดขึ้นมาอีก เออ อันนี้ก็ลืมบอกไปนิดนึงสมมติ high carbon dioxide เอ้ย high carbohydrate นะครับ พอทานเข้าไปเยอะร่างกายก็จะกระตุ้นอินซูลินขึ้นมาเยอะนั่นเอง พอกระตุ้นอินซูลินขึ้นมาเยอะ มันก็เลยไปกระตุ้นไอ้พวกนี้นะครับ เนี่ยมันจะกระตุ้นโพแทสเซียม โซเดียมโพแทสเซียม ATPase ทำให้ hypo K หนักนะครับ เลยเป็นที่มาว่าทำไม high carbohydrate diet ถึงกระตุ้นนะครับ อ่ะ avoid trigger ที่บอกไป หลังจากนั้นก็ treat hypothyroidism ที่เขามีอยู่เดิมนะ และ ถ้าถามเรื่องการ prevention ป้องกันนะ อย่างที่เราเห็นในไดอะแกรมเมื่อกี้ใช่ไหมครับ beta 2 agonist มันจะช่วยทำให้ shift K เข้าเซลล์ใช่ไหมซึ่งทำให้ hypo K จะมียาที่จะช่วย ลดการ shift K เข้าเซลล์ก็คืออะไร beta blocker ก็คือไปบล็อก ไอ้กลไกตรงนี้นะครับ นี่ก็ใช้เป็น non selective beta blocker นะ เช่น propranolol นะครับ ดังนั้นในผู้ป่วยรายนี้ก็ชัดเจนว่ามีอาการของ hyperthyroidism นะครับ มี thyroid gland โตน่าจะอันนี้ก็นะครับชัดเจนว่า thyrotoxicosis นะ แล้วก็มี proximal muscle weakness นะ ดังนั้นถ้าถามเรื่องการ prevention นะครับ ก็ต้องตอบ propranolol นะครับ ถ้าถาม treatment ก็ ให้ KCl นะครับ ต้องดูโจทย์ดีๆนะ สำหรับวันนี้ประมาณแค่นี้ครับสั้นๆ ครับผม ถ้าเกิดมีคำถามอะไรสงสัยเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้ คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันหน้าเดี๋ยวเราเจอกัน day 18เอ้ย day 19 ต่อไปนะครับ วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ